วันนี้จะพามาชม Fortune ค่ะนะคะ Fortuner รุ่นนี้อายุน่าจะประมาณ 10 กว่าปีได้แล้วเนาะนะคะ แม็กมีรอยตำหนินะคะ ร่องรอยการใช้งานทั่วไปตามอายุไขเลยค่ะนะคะ ล้อเดิมที่ติดมาจะเป็นขอบ 16 ยางเบอร์ 265 70 R16 ค่ะนะคะ ถ้าเกิดว่าจะมาหายางป้ายแดงเปลี่ยนนะคะ เบอร์เดิมตรงรุ่น เบอร์นี้จะไม่มีติดรุ่นไหนมาแล้วค่ะ เพราะว่าเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนโฉมใหม่หมดแล้ว หนูก็จะมียางนะคะ สเปคใกล้เคียงที่ใส่เทียบเท่าได้ก็คือ 255 70 R16 ค่ะ ตอนนี้มี 2 ยี่ห้อให้เลือกเลย ดันลอป 4 เส้น 10,000 บาท Bridgestone 4 เส้นอยู่ที่ 15,000 บาท สำหรับยาง 4 เส้นนะคะ วันนี้ลูกค้าก็เลยเลือกมาเปลี่ยนแม็กพร้อมยางขอบ 18 ของ Fortune รุ่นปี 2021 ค่ะ ล้อรุ่นนี้นะคะ มียางที่ติดมา 3 ยี่ห้อให้เลือกเลยค่ะนะคะ ดันลอปนะคะ แม็กพร้อมยางชุดละ 27,000 Bridgestone มิชลินชุดละ 32,000 บาทค่ะ หลักๆแล้วนะคะ ที่ร้านก็จะมีเป็นดันลอปแล้วก็ Bridgestone ค่ะ มิชลินจะไม่ค่อยมีของเข้ามานะคะ สำหรับยางนะคะที่ติดมารุ่นนี้จะเป็นเบอร์ 265 60 R18 ค่ะ ยางปี 2021 และลูกค้าเลือกเป็นยางคู่ตัว Bridgestone ค่ะนะคะ 32,000 บาทของเก่าของเดิม turn ได้ลดหลั่นกันไป รุ่นนี้สามารถใส่กับ Fortune นะคะ รุ่นใหม่รุ่นเก่าได้เลย หรือพี่ๆที่ใช้กระบะโตโยต้าตัวสูงนะคะ หากชื่นชอบใส่ได้เช่นกันค่ะ ใส่ได้โดยที่ไม่ต้องแปลงนะคะ ยังมีสินค้าให้เลือกค่ะนะคะ ลูกค้าสามารถ add ไลน์ขอ location หรือโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ตามเบอร์ที่หนูให้ไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ